สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีพฤษภหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันได้ใต้คลิปนะคะ วันเขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทยลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไรดาวศุกร์อะไรดาวจันทร์อะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ วันแนบลิงก์เอาไว้ให้แล้วลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนผมเปิดไพ่มาแล้วนะคะ ในฝั่งของคุณแล้วก็เขาคนนั้น เรื่องเราสามารถที่จะสอบฝั่งกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านไพ่กันเลยค่ะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภในช่วงนี้รู้สึกเหมือนถูกบล็อกถูกปิดกั้นถูกปิดใจหรือเปล่าเอ่ยไพ่พลังงานหลักขึ้น8ดาบ บางท่านในช่วงนี้อาจจะถูกใครสักคนหนึ่งเขาบล็อกเราปิดกั้นเราไม่ยอมคุยกับเราไม่เปิดใจกับเรานะคะ ก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้คนรู้สึกอึดอัดรู้สึกเหมือนทำอะไรไม่ได้เลย หรือไม่ในขณะเดียวกันบางท่านอาจจะเป็นตัวของเราเองนั่นแหละ ที่กำลังปิดกั้นตัวเองให้ ไม่ให้สิ่งอื่นๆที่อยู่รอบตัวของเราเข้ามาทำร้ายเราอะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่อยู่รอบตัวของเราในตอนนี้มันอันตรายหรือมันโหดร้ายกับเรามากๆเลยเนาะ บางท่านที่เป็นคนโสดแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเยียวยาตัวเองนะคะ จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเราเองก็มีตัวเลือกทางเลือกหรือว่ามีคนที่เขาสนใจเราเหมือนกัน แต่ถ้าเราปิดหูปิดตาปิดใจไม่เปิดรับอะไร คนที่เขาสนใจคุณหรือว่าสิ่งดีก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงคุณได้เนาะเช่นเดียวกับคนมีคู่หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าในตอนนี้คุณอยู่ในจุดที่คุณปิดกั้นตัวเอง บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันย่ำแย่หมดเลย แต่ว่าถ้าคุณเปิดหูเปิดตาออกมา คุณจะรู้ว่าไม่มีใครทำร้ายคุณ เป็นแค่ความรู้สึกของคุณที่กำลังทำร้ายตัวเองอยู่นะ ทีนี้ไพ่ความรู้สึกในใจของคุณเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะสามไม้เท้าจะหมายถึงคนเก่าคนไกลใครสักคนหนึ่งที่รอคอยให้กลับมาพบมาเจอกันถ้าอยู่ห่างไกลหรือว่ารอคอยให้กลับมาคืนดีกันก็ได้ ถ้ามีปัญหากันอยู่หวานมองว่าส่วนลึกในใจของคุณน่ะบางท่านเลือกที่จะปิดกั้นตัวเอง ไม่ยอมเปิดหูเปิดตาเปิดใจรับคนใหม่ๆ เพราะว่าเรายังเลือกที่จะรอคอยคนเก่า คนอื่นๆที่เข้ามาก็ได้แค่คุย แต่ก็อาจจะมีระยะห่าง เป็นการปกป้องตัวเองปกป้องความรู้สึกของตัวเองอะนะไพ่ใต้สำรับขึ้นสี่ดาบอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการหยุดนิ่งแล้วก็พักเบรกกันมาสักพักหนึ่งแล้ว หรืออาจจะเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างค้างคานะคะ บางท่านอาจจะไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันคืออะไร จบหรือไม่จบคบหรือไม่คบคุยหรือไม่คุยคือคุณก็ไม่รู้เลย แต่ว่าคุณก็ยังเลือกที่จะรอคนคนนี้อยู่เนาะ ขอนึกไม้8ดาบก่อนว่า8ดาบคืออะไรนะคะ บางท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่เราก็ลองคุยแล้ว เราก็ลองแล้วนะ แต่ว่าก็อาจจะยังรู้สึกว่า ยังไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องการขนาดนั้น เหมือนคุณรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ แต่ว่าสิ่งที่คุณรอคอยยังไม่มา สิ่งที่มาก็อาจจะยังไม่ใช่ในสิ่งที่คุณต้องการในช่วงเวลานี้นะคะ หลายท่านมีเกณฑ์ว่าจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ แต่ว่าเหมือนคุณจะยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่ 3ถ้วย เหมือนอยากจะกลับไปคืนดีกัน กระชับมิตรความสัมพันธ์นะ บางท่านอาจจะอยู่ในจุดที่ก็อยากจะลองเข้าสังคมมากขึ้น พบเจอเพื่อนใหม่ แต่พอเอาเข้าจริงแล้วอย่างที่ผมบอกนะคะว่าคุยกี่คนกี่คนกี่คนเหมือนจะใช่แต่มันก็ยังไม่ใช่ ก็ยังไม่เหมือนกับคนคนนี้อยู่ดีเนาะ หรืออาจจะคุยกันแล้วมันก็ยังพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ หวานมองว่าส่วนลึกในใจของคุณคุณน่าจะอยากกลับไปคืนดีกับคนเก่า หรือว่าใครสักคนหนึ่งที่ยังอยู่ในใจของคุณ แต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ก็พัฒนายากหรือเปล่าเอ่ย เพราะไพ่มันขึ้น8ดาบนะ มันอาจจะเหมือนมีอุปสรรคมาขวางกั้น และทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณทำอะไรไม่ได้เลยในช่วงเวลานี้เนาะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเขาที่ปิดกั้นคุณด้วยหรือเปล่านะคะ หรือบางท่านอาจจะถูกปิดกั้นด้วยสภาพแวดล้อมหลายๆอย่างอยู่ไกลกัน หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือติดขัดในเรื่องของการงาน การเงินอะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้ตำแหน่งอดีตของคุณเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรือไม่ใครสักคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ ในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภหลายๆท่านอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ หรืออาจจะมีความคิดอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นความคิดการวางแผนเกี่ยวกับเส้นทางของเรานับจากนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นชีวิตของตัวเองก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวของคุณที่รู้สึกว่าอยากจะลองท้าทายเสี่ยงดูกับความสัมพันธ์ที่เราไม่รู้เลยว่าจุดหมายปลายทางมันจะเดินไปได้ไกลแค่ไหน เพราะว่าสถานการณ์ก็ค่อนข้างเปราะบางเนาะแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณน่าจะมีความรู้สึกว่าก็อยากลองดูนะคะ หลายท่านเลือกที่จะรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป ในเมื่อในตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ แต่อย่างที่หวานบอกนะคะเป็น8ดาบทำได้อยู่นะ ยังพอทำได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าคุณปิดกั้นตัวเองซะตอนนี้ก็ เหมือนมองไม่เห็นหนทางที่จะไปไหนได้เนาะ Judgment นะคะ ไพ่ใต้สำขึ้น9ไม้เท้าหวานมองว่าหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะพลุบพลุบโผล่โผล่มามาหายหาย เดี๋ยวคบเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวคุยเดี๋ยวห่างอะไรแบบเนี้ยหวานมองว่าน่าจะมีจุดที่คุณรู้สึกว่าอะลุกขึ้นมาฮึดสู้อีกรอบนึง เผื่อความสัมพันธ์เนี้ยมันจะใช่เผื่อมันจะเป็นไปได้ไพ่ใต้สำรับขึ้น9ไม้เท้า หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความยับเยินย่ำแย่พังพินาศมาหลายรอบแล้วนะคะแต่ไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหนก็แล้วแต่เหมือนคุณก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ต่อให้จะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาหรือว่ามีใครคนอื่นที่ทำให้รู้สึกว่าถูกอกถูกใจแต่สุดท้ายแล้วก็ยังเป็นคนคนนี้ที่คุณยังอยากที่จะลองเสี่ยงกับเขาอยู่เสมอเสมอเสมอเลยเนาะ หรือบางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความระแวงอะไรบางอย่างลึกๆในใจนะคะหวานมองว่าสถานการณ์ของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภในช่วงนี้ยังวนๆเวียนอยู่กับคนเก่าๆเรื่องเก่าๆสิ่งที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต ซึ่งหลายท่านในช่วงนี้มีภาวะปิดกั้นตัวเอง ปิดใจ แล้วก็ไม่อยากจะเปิดใจกับใคร ไม่อยากจะเสวนากับใคร แต่บางท่านก็อาจจะเป็นเรื่องราวสับฝั่งกัน กลายเป็นเรานั่นแหละถูกเขาบล็อก ถูกเขาปิดกั้น เขาไม่เปิดใจไม่ยอมคุยกับเรา แล้วเราเองก็ทำอะไรไม่ได้เลยเนาะ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งของคุณนะคะไพ่พลังงานหลักของเขาเป็นไพ่สองถ้วย เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการหันหน้าเข้าหากันนะคะหวานไม่แน่ใจเหมือนกันว่าช่วงนี้เขาได้ลองพูดคุยหรือว่าทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งบ้างหรือเปล่า หวานมองว่าอาจจะเป็นคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกในช่วงเวลานี้นะแต่ถ้าถามว่าเขาจะเลือกไหม หวานรู้สึกว่ายังเป็นความล่องลอยอยู่อะค่ะยังเป็นคนที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ อยากจะไขว่คว้าแต่ก็ ยังไม่คว้าจริงจัง หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่คว้าแล้วยังไม่ได้ก็ได้แต่หวานมองว่า น่าจะเป็นความรู้สึกของเขาที่รู้สึกว่าเขาอยากจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ใช่และเข้ากับเขาได้ดีช่วงนี้เขาอาจจะมีไปเดทบ้างนะคะหรืออาจจะมีโอกาสได้พูดได้คุยทำความรู้จักกับคนใหม่ๆเพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาดูเนื้อหอมมากๆเลยนะเป็นไพ่เก้าถ้วยด้วยนะคะ อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่ว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่สุดท้ายแล้วต่อให้ใครสักคนนึงจะเข้ามาแล้วทำให้รู้สึกว่ามันดึงดูดหรือว่าคุยแล้วถูกอกถูกใจแค่ไหนก็แล้วแต่ ก็ยังไม่สามารถเติมเต็มความรู้สึกได้ขนาดนั้น หนึ่งคืออาจจะยังไม่สามารถคบอย่างจริงจังได้หรือสองก็คือยังไม่ใช่ แค่คุยได้แต่ยังไม่ใช่ในสิ่งที่ต้องการเต็มที่เนาะยังไม่ได้รู้สึกอบอุ่นไปทั้งใจอะค่ะ ทีนี้ไพ่ความรู้สึกในใจของเขาเป็นไพ่5เหรียญอย่างที่หวานบอกแหละว่า คนที่เขาคุยในตอนนี้น่าจะไม่ใช่คนที่เขา คุยมานานแล้วหวานว่าน่าจะมีโอกาสได้เจอกับคนใหม่ๆมากกว่าเพราะว่าเขาน่าจะมีใครบางคนที่เขายังรู้สึกน้อยอกน้อยใจอยู่นะคะใครบางคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างกันไม่เข้าใจกันไม่คุยกัน ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจเป็นความสัมพันธ์ที่วิ่งไล่จับกันเป็นวงกลมนะคะอาจจะหากันไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้สถานการณ์ของเขาในตอนนี้หวานมองว่าเขาอาจจะลองคุยไปเรื่อยๆ อาจจะมีคนที่รู้สึกว่าคุยถูกคอแต่ส่วนลึกในใจเหมือนคนที่ยังมีระยะห่างกับคนที่เข้ามา เพราะว่าอาจจะยังมีใครสักคนที่ยังโฟกัสอยู่ก็ได้นะหรือถ้าไม่มีหวานมองว่าอาจจะเป็นตัวของเขารู้สึกว่าก็ได้แค่คุยไปวันๆสุดท้ายแล้วก็อยู่คนเดียวอยู่ดี ยังรู้สึกเหมือนอ้างว้างและโดดเดี่ยวอยู่ดีนะคะ ทีนี้พลังงานภาพรวมที่เหลือมีไพ่8เหรียญ เด็กถือดาบแล้วก็7ไม้เท้าเนาะมีไพ่7ไม้เท้าเข้ามาตำแหน่งอดีตของเขานะคะในช่วงที่ผ่านมาเขาน่าจะดุเดือดมากๆอยู่เหมือนกันกับการต่อสู้กับการพยายามและเป็นการต่อสู้ที่เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยคนเดียวด้วยเนาะอาจจะเป็นในเรื่องของความรักหรือการงานหรือการเงินก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นการพยายามตัดแข้งตัดขาคนที่เข้ามาวุ่นวายก่อกวนความสัมพันธ์ของเขาก็ได้จริงๆไพ่ใต้สำรับขึ้น6ดาบนะคะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาพยายามจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก ถ้าหนึ่งความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่ามันโคลงเคลงไม่ปลอดภัยมีช่องว่างจะทำยังไงก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถขยับเข้าไปใกล้ชิดได้เขาในตอนนี้ก็คงจะต้อง move on อพยพตัวออกไปจากสถานการณ์ที่ยากลำบากอาจจะลองพูดลองคุยลองเปิดใจให้โอกาสตัวเองดูแต่อย่างที่บอกค่ะว่า ไม่ว่าจะไปไหนก็แล้วแต่ไพ่6ดาบไพ่ที่บ่งบอกถึงการยังถูกใครสักคนหนึ่งตามไปหลอกไปหลอนตลอดเวลาเหมือนความรู้สึกนึกคิดจิตใต้สำนึกยังนึกถึงคนที่ตัวเองยังมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลานะคะก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้คนใหม่ๆที่เข้ามายังไม่สามารถที่จะเจาะทะลุเข้ามาถึงหัวใจได้ยังไม่สามารถทำให้รู้สึกเติมเต็มได้ขนาดนั้นเนาะมีไพ่แปดเหรียญกับไพ่เด็กถือดาบเข้ามา หวานมองว่าเขาเหมือนคนที่อยากจะพูดอยากจะสื่อสารอะไรบางอย่างนะคะ แต่อาจจะ ยังไม่ได้พูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการขนาดนั้นเพราะสถานการณ์หลายๆอย่างมันเหมือนผ่านไปอย่างเชื่องช้าไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ ในสถานการณ์ของเขาในช่วงเวลานี้เนาะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณบ้างนะคะชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะเป็นการอ่านทั่วไปก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะ หวานมองว่าตอนนี้เขาน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่เขาอยากคุยด้วยนะคะอยากคุยแล้วก็อยากที่จะปรับความเข้าใจกันหรือว่าอยากที่จะให้อีกฝั่งหนึ่งรับฟังในสิ่งที่เขารู้สึกอยู่ แต่ว่า น่าจะไม่ได้คุยอะค่ะ น่าจะเป็นภาวะที่ ผ่านไปวันๆมากกว่า ถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันอาจจะเป็นตัวของคุณเองนะคะ ปิดกั้นเขาบล็อกเขาไม่คุยกับเขาหรือเปล่าเอ่ย บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสองฝั่งกันนะหรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยก็ได้นะคะ The Moon บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมีนและลัคนามีนนะคะบางท่านที่อยู่ห่างไกลกันระยะทางอาจจะมีผลกับความสัมพันธ์ด้วยแต่ถ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลกันอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ เขารู้สึกว่าเขาอ่านคนไม่ออกไกลก็เหมือนไกลเหมือนห่างกันออกไปไกลทุกทีทุกทีนะก้าวไม้เท้า เขายังไม่สามารถปล่อยวางเรื่องของคุณได้หรอกนะคะต่อให้ในตอนนี้เขาจะเริ่มไปเดทเริ่มไปคุยเริ่มอะไรกันแล้วแต่อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาแต่ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้เสมออย่างที่ผมบอกนะคะว่าถ้าคุณเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังกับเขาคบกันมานานคุยกันมานานหรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกัน คุณยังอยู่ในความรู้สึกที่จริงจังของเขาอยู่ ยังอยู่ในส่วนลึกของเขาอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่เขาอาจจะลองให้โอกาสตัวเองดูนะคะ แต่ว่า กี่คนเข้ามาก็น่าจะยังสู้คุณไม่ได้ แต่ถ้าคุณกับเขาเพิ่งมาเจอกัน อย่างที่ผมบอกนะคะ เรื่องราวจะพลิกผันทันที เพราะว่าคนที่มาใหม่ในช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ทะลุเข้าไปในความรู้สึกของเขาขนาดนั้น ต่อให้จะ flirt กันหรือว่าจะ รู้สึกมันเข้ากันได้ดีแค่ไหนก็แล้วแต่มันยังมีกำแพงอยู่ ระวังให้ดีนะ เจ็ดถ้วยนะคะ ยังเป็นอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกอยู่เลย แล้วก็3ดาบนะ มีไพ่3ดาบเข้ามานะคะ บางท่านอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซัง แล้วก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรา 2-3 คน เป็นปม เป็นแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจเนาะ มีไพ่7ถ้วยเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงนี้เขาค่อนข้างฟุ้ง คิดนู่นคิดนี่คิดนั่น หรืออาจจะมีการคิดมีการวางแผนอยู่มากมายนะ แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาคิดอยู่หรือวางแผนอยู่มันอาจจะยังล่องลอยอยู่ในอากาศนะคะ ยังไม่สามารถที่จะไขว่คว้าหรือว่าเป็นไปได้จริง บางท่านที่เป็นความสัมพันธ์แบบอารมณ์ตัวเลือกทางเลือก เขาอาจจะมีจุดที่เขารู้สึกว่าคุณสำคัญ แต่ก็อาจจะยังไม่มากพอที่เขาจะจริงจังกับคุณขนาดนั้น บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจัง แล้วมีช่วงเวลาที่มีปัญหาการทะเลาะกันผมมองว่าเขายังจริงจังกับคุณอยู่แต่ว่าเขาในตอนนี้ก็อาจจะเหมือนคนที่ยังเห็นถึงปัญหาระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ มันก็เลยทำให้ในตอนนี้เขาอยู่ในสภาพที่ล่องลอย อาจจะเพราะว่ามันมีตัวแปรอื่นเข้ามาด้วยก็ได้ เขาน่าจะไม่ค่อยแน่ใจว่าในตอนนี้คุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภคุณเงียบมากเกินไปหรือเปล่าเอ่ย ขอให้เพิ่มอีกค่ะว่าเขารู้สึกยังไงอีกเอ่ย เทรนนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะคะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับตัวของคุณหลายๆอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของสัญชาติ ศาสนา วัฒนธรรม อารมณ์ อายุภาษานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างต่าง แต่ก็ตัดยาก ตัดเย็น ตัดกันไม่ขาดสักทีนะคะ เหมือนมีแรงดูซึ่งกันและกัน ซึ่งเขาน่าจะมีความผูกพันกับคุณมากๆเลยนะคะ ขอหนึ่งใบให้7ถ้วยหน่อยค่ะ7ถ้วยคืออะไรเอ่ย หลายท่านเป็นความสัมพันธ์แบบผลุบๆโผล่ๆเนาะ เดี๋ยวก็คุยกัน เดี๋ยวก็ไม่คุยกันนะคะ เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน เดี๋ยวก็ดีกัน Emperor นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษและลัคนาเมษ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ทำงานหน่วยงานราชการ ตำรวจทหาร หรือว่าเป็นนักการเมืองก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โต ลูกน้องบริวารค่อนข้างเยอะเนาะ เขามีความฟุ้งแสดงว่าในตอนนี้เขาเริ่มมีคำถามเกิดขึ้นนะคะว่า ระหว่างคุณกับเขา คุณใช่สำหรับเขาไหม คุณใช่สำหรับเขาจริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาในตอนนี้อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเหมือนกัน อย่างที่ผมบอกแล้วตั้งแต่ต้นเนาะ ว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเหมือนกัน แต่ละคนที่เข้ามาก็อาจจะไม่ธรรมดานะ ก็อาจจะมีทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งหล่อทั้งไม่หล่อทั้งสวยทั้งไม่สวยหรือว่าถูกใจไม่ถูกใจแล้วแต่นะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีเข้ามามากมาย มันเลยกลายเป็นสิ่งที่เขาย้อนกลับมาถามว่า ถ้าเขามีโอกาสได้เลือก แล้วคุณยังใช่อยู่หรือเปล่า ถามว่าในตอนนี้เขายังจริงจังกับคุณอยู่ไหมผมมองว่าเขาก็ยังจริงจังคุณอยู่แหละเป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ แต่ว่า บางทีหลายๆอย่างระหว่างคุณกับเขามันก็อาจจะเป็นปัจจัยที่สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขา อ่านความรู้สึกของคุณไม่ออก เขาไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ และด้วยปัญหาระหว่างคุณกับเขาด้วยที่มันค้างคาอยู่แบบนั้นนะคะ หรือสองก็คือว่า เขาในตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าคุณมีตัวเลือกทางเลือกอื่นหรือเปล่า เขายังมีความสำคัญกับคุณอยู่ไหม บางทีจุดนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เขามีความสับสน แล้วก็เป็นแผลในใจของเขาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีภาพที่เขามองคุณเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูดี perfect ภายนอกของคุณ ภาพลักษณ์ของคุณ บุคลิกของคุณ อะไรหลายอย่างของคุณน่ะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเองก็เลือกได้เหมือนกัน แล้วเขาไม่แน่ใจว่าเขามีความสำคัญกับคุณมากน้อยแค่ไหนเนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มกันดีกว่านะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นยังไงบ้าง แต่ไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหนไพ่บอกว่าเขามีความผูกพันกับคุณมากๆนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าหาคุณตลอดเวลา ถึงแม้ในบางครั้งบางคราวความสัมพันธ์นี้จะถูกเหวี่ยงให้ออกห่างจากกันแล้ว ก็ยังถูกแรงดึงดูดบางอย่างกระชากให้กลับมาหากันอยู่ดี High Priestess นะคะ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ รู้กันอยู่2คน เข้าใจกันอยู่2คน เปิดเผยไม่ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยากต่อการพัฒนาเนาะ สถานการณ์ในช่วงนี้อาจจะมีอะไรหลายอย่างที่ดูลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะคะ ทำให้รู้สึกสงสัยและพยายามจะใช้เซนส์ของตัวเองในการอ่านสถานการณ์ ไพ่ใต้สำรับขึ้น1ไม้เท้า จริงๆผมมองว่าหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ยังสามารถที่จะเติบโตได้อยู่นะ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้หรือว่าก่อนในนี้มันจะมีความเปราะบางอยู่ในนั้น แต่ว่ามันสามารถที่จะค่อยๆเจริญเติบโตได้ แต่ต้องอาศัยเวลาอาศัยความอดทนนะคะ 5ถ้วยค่ะ อะไรหลายๆอย่างอาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจนะ บางท่านอาจจะไปรับรู้อะไรบางอย่างมาแล้วทำให้รู้สึกเสียอกเสียใจนะคะ รู้สึกผิดหวัง รู้สึกพังทลาย รู้สึกล้มเหลว แต่จริงๆมันไพ่5ถ้วยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าท่ามกลางความรู้สึกแย่ๆ มันไม่ได้แย่เต็ม 100% ขนาดนั้น มันยังมีเรื่องราวดีๆอยู่ เช่นเดียวกับความสัมพันธ์ ถ้ามองเห็นแต่ด้านลบๆ สิ่งดีจะถูกลดทอนลงไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มองเห็นด้านลบๆแล้ว หรือว่ามองเห็นสิ่งที่ทำให้ผิดหวังแล้วอะ อาจจะลองเปิดใจอีกสักนิดนึงลองมองดูว่ามันมีอะไรดีๆหลงเหลืออยู่บ้างไหมเพราะว่าไพ่5ถ้วยไพ่ที่บ่งบอกถึงสิ่งดีๆที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ หรือบางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ใครสักคนหนึ่งมีคนเก่าแล้วยังลืมไม่ได้ ถ้ามันเป็นสถานการณ์ที่มันไม่สามารถจะย้อนกลับมาได้การให้โอกาสคนใหม่ๆก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันเนาะ Devil นะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกร มีไพ่ The Devil เข้ามาแน่นอนละค่ะว่าสถานการณ์หลายๆอย่างในช่วงนี้ค่อนข้างน่าอึดอัดและมันมีความ toxic มากๆเลยมันเป็นสถานการณ์ที่อยากจะพากันไปเอาตัวรอดให้ได้แต่มันก็ไปไม่ได้จะหนีออกไปคนเดียวก็หนีไม่ได้อยู่ดีนะคะมันพัวพันอีรุงตุงนางมั่วซั่วกันไปหมดแต่บางท่านต้องระมัดระวังนะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรา 2-3 คนหรือว่าปัญหาใครสักคนหนึ่งมีคู่มีเจ้าของแล้วมันจะเป็นพัฒนาการที่มันตัดกันยากตัดกันเย็นนะคะ สี่ดาบค่ะสถานการณ์ยังคงค้างคาอยู่แบบนั้นเนาะบางท่านที่มีปัญหาในเรื่องของชู้สาว ถ้าปล่อยให้มันพัวพันอีลุงตุงนางต่อไปมันจะแก้ไขได้ยากนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ไม่มีช่วงนี้ดันมีบุคคลที่3เข้ามาดูให้ดีนะคะว่า คุ้มค่าไหม เพราะบางทีถ้าปล่อยให้เลยเถิดไป มันอาจจะอยู่แบบนี้ไปอีกนานเลยก็ได้เนาะ หนึ่งถ้วยบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะอัศวินถือเหรียญบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบกันจำแพลนนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะ หลายท่านเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันเนาะสถานการณ์หลายๆอย่างในช่วงนี้ยังคาดเดาได้ค่อนข้างยากนะคะมันยังมีความขึ้นขึ้นลงๆต้องพยายามปรับสมดุลให้ดี บางท่านก็มีโอกาสที่จะได้ กลับมาพูดกลับมาคุยกันหรือว่าได้เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งนะคะจริงๆมันมีไพ่เดวิลขึ้นมามันพัฒนาการที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันตัดกันไม่ขาดต่อให้มันขาดมันก็จะยังไม่ใช่ในช่วงนี้มันยังเป็นดวงที่ยังไม่ขาดจากกัน มันยังมีเยื่อใยอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขาให้สามารถกลับมาหากันได้อยู่เสมอเนาะแต่มันเป็นไพ่จำแพลนนะคะต้องระมัดระวังว่ามันจะยังเป็นการไปๆกลับๆกันอยู่ช่วงที่มาแรกๆก็จะเหมือนดีมากนะคะมันพุ่งขึ้นมาสุดตัวเลยเหมือนกันแต่ว่าบทมันจะยุบตัวลงไปมันก็เหมือนหาย ไม่เหลือร่องรอยเลยก็เป็นไปได้เพราะมันเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะช่วงเวลาที่โรแมนติกก็จะพุ่งขึ้นสุดตัวเลยแต่ว่าสักพักหนึ่งหันมาอีกทีอาจจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะ คิงถือดาบนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนใครสักคนหนึ่งอาจจะยังเหมือนคนที่พูดน้อยนะคะไม่ค่อยอยากจะพูดหรือว่าแสดงความรู้สึกออกมามากนักแต่ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่แข็งนอกแต่ว่าอ่อนข้างในภายในใจอ่ะไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นแต่พยายามสร้างมุมที่แข็งแกร่งออกมาไม่รู้ทำทำไมนะ อาจจะไม่อยากพูดเยอะไม่อยากแสดงออกเยอะแต่จริงๆแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกันก็ได้อาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้นะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ บางท่านอาจจะมีความเจ็บช้ำน้ำใจอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แต่ว่าเราแกล้งทำเป็นแข็งแกล้งทำเป็นไม่รับรู้ไม่สนใจ ทั้งที่ในใจมันอาจจะย่ำแย่หนักหนาสาหัสมากๆเลยก็ได้ อ่ะทีนี้มาดูคำแนะนำแล้วกันเนาะไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างไพ่ใต้สำรับ calling your soulmate นะคะ ลองอธิษฐานดูค่ะช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะเวลาดีๆที่คุณจะลองอธิษฐานหรือตั้งจิตของคุณส่งไปถึงใครสักคนหนึ่งที่เป็น soulmate ของคุณถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ก็ขอให้สถานการณ์มันดีขึ้นขอให้มันง่ายกว่านี้นะคะแต่ถ้าเขาไม่ใช่ก็ขอให้คนที่ใช่ปรากฏตัวขึ้นมาไวๆเนาะ อ่ะมาดูกันไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย คลิปนี้อาจจะเสียงอู้อี้นิดนึงนะคะเพราะว่าหวานไม่ค่อยสบายแล้วก็เพิ่งจะดีขึ้นแต่คอยังเจ็บอยู่นิดหน่อยเนาะ ก็อาจจะ ทำให้บางคำไม่ชัดนะคะ หรืออาจจะแบบตะกุกตะกักในบางท่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจก็ย้อนวนนิดนึงละกันเนาะ จริงๆก็อยากจะรออีกสักวันสองวันค่อยมาอัดคลิปนะแต่ว่ามันก็จะกลางเดือนแล้วนะคะก็เลยทำก่อนดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าตรงไหนมันไม่ชัดหรือไม่เข้าใจก็ย้อนละกันเนาะ ช่วงนี้ดาวย้ายนะคะดูแลสุขภาพตัวเองดีๆหลายท่านอาจจะได้รับผลกระทบจากการโยกย้ายของดวงดาวเพราะเป็นดวงดาวใหญ่ๆด้วยเนาะศาสตร์ไทยก็ย้ายตะวันตกก็ย้ายนะคะก็คือโดนเต็มๆกัน บางคนก็อาจจะโดนเต็มที่บางคนอาจจะโดนบ้างเล็กๆน้อยๆก็อาจจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ของหวานก็จะโดนในเรื่องของสุขภาพนะคะช่วงนี้ก็จะเปราะบางนิดนึงเนาะ Getting to know each other นะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะอย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยเนาะ ไพ่บอกว่าให้ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะที่คิดว่ารู้จักกันมานานแล้วมันอาจจะ ยังไม่มากพอก็ได้เนาะ คนเราสามารถทำความรู้จักกันได้ทุกวันนะคะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอที่วันนี้เคยโอเค วันหน้าอาจจะไม่โอเคก็ได้ที่ก่อนหน้านี้เคยถูกใจวันนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นต้องอัปเดตกันบ่อยๆนะ Deception ค่ะมีใครสักคนกำลังใส่หน้ากากในความสัมพันธ์นี้อยู่อาจจะเป็นการคิดดีแต่ว่าทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรืออาจจะเป็นการคิดไม่ดีแต่แกล้งทำเป็นดีแต่มันมองว่าจากสถานการณ์นี้ใส่หน้ากากด้วยกันทั้งคู่คนนึงก็คิดถึงจะตายอยู่แล้วแต่ว่าแกล้งทำเป็นแบบปิดกั้นตัวเองไม่สนใจไม่คุยดีกว่าอีกคนนึงก็ยังโหยหาแต่ว่าก็แกล้งทำเป็นลันลานะคะแกล้งทำเป็นลันลาไปพูดไปคุยไปเปิดใจระมัดระวังการเข้าใจผิดกันไว้ด้วยนะ Calling your soulmate นะคะมาอีกแล้ว Codependency ค่ะมันคงจะหนีไม่ได้กับความ toxic ที่จะเกิดขึ้นเนาะหลายอย่างในช่วงนี้อาจจะทำให้รู้สึกทรมานนะคะเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนถูกตรึงเอาไว้ ทุกทิศทุกทาง อาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดจนหายใจไม่ออกเลยเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามผ่อนคลายตัวเองเนาะ ค่อยๆคิดค่อยๆดูไปค่ะว่า สิ่งที่เรากำลังรับรู้มาสิ่งที่เราเห็นมามันเป็นไปอย่างนั้นหรือเปล่าบางอย่างต้องใช้เวลาต้องดูให้ดีดูให้แน่ใจก่อนอย่ารีบร้อนด่วนตัดสินใจอย่าเพิ่งรีบปิดกั้นมากจนเกินไปเนาะไม่อย่างนั้นจะเป็นเราที่ทรมานซะเองนะคะ Free yourself ค่ะให้อีกใบให้อิสระกับตัวเองเยอะๆค่ะชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภถ้าคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่ามันตึงเครียดหรือมันหนักหนาสาหัสมัน กดดันคุณเหลือเกินอ่ะคุณอาจจะต้องให้อิสระตัวเองมากขึ้นทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณสบายใจ แล้วลองปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ โอเคค่ะชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะ หลายท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสลับฝั่งกันนะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย